สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ ห่างหายการทำคลิปไปนานนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีแร่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ก็เป็นที่รู้จักกันค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นั่นก็คือธาตุบางแก้วนั่นเองนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมทั้ง 3 หน้าเลยค่ะว่าธาตุบางแก้วเนี่ยหน้าไหนสวยที่สุดหรือว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆค่ะ ที่เกิดมาจากการแยกหน่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการแยกหน่อเนี่ยลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับธาตุบางแก้วที่มาแรงมากราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปอย่างสูงเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของธาตุบางแก้วหน้าเขียวนะคะ ลักษณะของต้นเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าทำการแยกหน่อมาค่ะลำต้นก็จะออกก้านยาวๆสูงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพอได้อายุระหว่างช่วงนึงเนี่ยใบเขาก็จะเยอะดกแล้วก็สวยนะคะ แล้วแบบนี้ดีตรงที่ว่าโตไวค่ะ เหมาะกับการไปตั้งแม่มากเลยนะคะ ต้นนี้เป็นหน้าเขียวสวยมากค่ะ ต่อไปอีกต้นนึงนะคะ ก็จะเป็นหน้าชมพู อันนี้ก็คือกำลังได้รับความนิยมนะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ติดอันดับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่หน้าของเขาหวานนั่นเองค่ะ เห็นไหม คือหน้าสวยหวานละมุนนะคะเม็ดที่กระจายอยู่ที่ใบก็คือโดดเด่นมากนะคะ อันนี้ก็เกิดมาจากการแยกหน่อเหมือนกันนะคะ ต้นนี้คือน้องคือเห็นแล้วโอ้โหสดชื่น คือหวานจริงๆอะนะคะสำหรับธาตุบางแก้วหน้าหวานนะคะ หรือว่าหน้าชมพูนะคะ ต้นนี้ก็มีขึ้นมาละ2ใบด้วยกันนะ อีกไม่นานก็จะแทงหลอดใหม่มาให้นะคะ อันนี้ใบยังกลางไม่สุดนะคะ ยังเหมือนแบบลักษณะห่อๆอยู่ ก็คือว่าเพิ่งแยกออกมาจากต้นแม่พันธุ์นะคะ อ่ะลองเทียบดูนะคะ ระหว่างหน้าเขียวกับหน้าชมพู เพื่อนๆชอบแบบไหนกันคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าเข้มค่ะ นี่เลยก็คือจะเป็นหน้าเข้มนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบด้วยความที่สีเข้มสวยดุเด็ดนะคะ เห็นไหมว่าแรจริงๆค่ะ ด้วยสีเม็ดด้วยใบของเขานะคะ ลักษณะแบบคือสวยมากๆเลยค่ะ ใบซ้ายมือนะคะ เป็นหลอดที่เพิ่งกางใหม่นะคะ ใบนี้คือขึ้นมาใหม่สีอาจจะยังแตกต่างกันนะคะ ต้นนี้ก็คือเกิดมาจากการแยกหน่อเหมือนกันค่ะ น้องก็จะมีเห็นสังเกตได้ว่าก้านจะค่อนข้างสูงนะคะ แล้วหน้าใบนี่คือสวยมากๆนะ ไม่ผิดแม่นะคะ ถ้าแยกหน่อมาเนี่ย แล้วก็จะโตไวด้วยนั่นเองอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะอ่ะมาดูนะคะ ระหว่างหน้าชมพูกับหน้าเข้ม คือจริงๆชอบทุกหน้าเลยอะค่ะ สวยไปคนละแบบนะคะ ถ้าใครชื่นชอบแบบไหนหน้าไหนก็สามารถหาเก็บมาไว้ชื่นชมมาปลูกได้นะคะ เนี่ยค่ะ เทียบให้ดูนะคะ ทั้ง3หน้าด้วยกันซ้ายสุดเป็นหน้าชมพูหวานๆ ตรงกลางเป็นหน้าเขียวและขวาเป็นหน้าเข้มนะคะ ชอบแบบไหนก็ สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะ เรามีแบ่งจำหน่ายด้วยราคาที่แบ่งปันนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรได้ค่ะ 0614936745 นะคะสำหรับไม้แรๆสวยๆอย่างธาตุบางแก้วนะคะ ควรที่จะมีเก็บไว้นะคะสำหรับที่ชื่นชอบบอนสีนะคะ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างติดตลาดนั่นเองค่ะ เราอาจจะเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ